ดีค่ะทุกคนภารกิจของเราในวันนี้คือ ห้าม โดนสีเขียวมันก็ดูยากนิดนึง เราจะไปถึง แต่ว่าต้องเดินไปเอานะ ถ้าสมมติว่าเราวันไหนเราใช้ปีกบินคือเราโกงนะทุกคน เพราะว่าถ้าเราบินขึ้นแบบเนี้ยมันก็จะดูง่ายไป เพราะว่าเราก็จะไม่โดนสีนั้นเลย นะทุกคน ทุกคนคอมเมนต์มาได้นะว่าจะเลือกว่าให้ห้ามโดนสีอะไร นะทุกคนคือเมื่อกี้เราทำเสียงแข็งไปหน่อยเพราะว่า เราอะไรรู้ปะ เราไอ้นั่น อะไรนะ เรา ยายเราใช้ <laughs> แต่ไม่มีอะไรหรอกไม่เป็นไร เราก็ชิวๆนะจ๊ะชิว ชิวเกิน มันก็อยู่ที่เดิมไป อุ้ยขอโทษขอโทษขอโทษใช้นิดนึงลืมถือว่า ไม่เป็นไรใช่ไหมทุกคน ไปกันต่อ ใกล้ถึงแล้วไปกันต่อ ชีวิตต้องเดินต่อไปไปกันต่อ ไปเลยไปโลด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 โอ้ยตรงนั้นเป็นสีเขียวแต่ดีไม่โดน จบภารกิจแล้วจ้ากินกินกินเลย อร่อย บ๊ายบาย